สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าเชฟพลแล้ว วันนี้เป็นหมูกระทะนะครับ แต่ไม่ได้ทำเองนะวันนี้ ซื้อมาจากร้าน บุญถึงหมูกระทะนะฮะ ขายอยู่ที่ตลาดเพชรอารีนะครับ อยู่ด้านหน้าศาลนะครับ เป็นร้านใหญ่นะครับ มีทั้งหมูทั้งเนื้อทั้งลูกชิ้นนะครับปลาหมึก โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆหน่อยอีหนู เสี่ยบุญถึงนะครับ วันนี้จัดเต็มเลยนะครับ ผักนะฮะ อันนี้วุ้นเส้น ผักบุ้ง โอ้โห อันนี้ก็เป็นนะครับปลาหมึก เป็นหมู เป็นลูกชิ้นนะครับ ปลานี่ให้มาเป็นตัวๆเลยนะครับ น้ำซุปนะครับ ราคาประหยัดนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ เข้าไปหาเสี่ยบุญถึงได้เลยนะครับ ในตลาดเพชรอารีอ่ะ เชฟพลคุยเยอะแล้วครับ ต่อไปจะเป็นการแดก แดกของผมนี่ที่บ้านไม่มีมีดนะครับ ผักบุ้ง
Oh no!
ใส่ไปเลย ของผมนี่หมูกระทะแท้นะครับ อันนี้หมู อันนี้กระทะ <laughs> ผักกาดขาวนี่เข้ากันดีนะฮะ บิดใส่อย่างนี้เลย ใส่เข้าไป มีอะไรก็ใส่เข้าไปท่านผู้ชม
Okay.
ผักนี่โอ้โห สดมากเลยนะครับ หลานเสี่ยบุญถึงนะครับ เสี่ยเขาใจสปอร์ตนะครับ ไปเย็นๆเนี่ย เสี่ยเขาแถมเบียร์อีกต่างหากนะ เดี๋ยวชิมดูก่อนว่าของแท้หรือเปล่า สดชื่นนะฮะ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ อยากกินอะไร นี่ ปลานี่ใส่ลงไปเป็นตัวเลย นี่ไปเป็นตัวเลย นี่ อันนี้หมู อันนี้ลูกชิ้น อันนี้หมู อันนี้ลูกชิ้น ลงไป ลงไปเลยค่ะ ท่านผู้ชม อันนี้ไส้อ่อน โอ้โห ปลาหมึก โอ้โห189นะครับเนี่ย โอ้โห อย่างกับภัตตาคารเนี่ย ขายไปได้189 แถมแหลกนะฮะ แล้วก็ วุ้นเส้นใช่ไหมแม่ ใส่ลงไปเลย ของเรากินแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็มีไข่อีกนะ ของผมนี่ชอบใส่ไข่ ในกระทะเลยนะผมนะ
Okay.
เปลือกนี้ไม่ต้องการ ทิ้ง
Oh no!
ใส่ไข่เข้าไป รสชาติจะได้นัวนะ
Okay.
แล้วก็ คนคนคน โอ้โห คน โอ้โห สีสันเริ่มได้แล้วนะเนี่ย ลูกชิ้นลงไป ปลาหมึกกรอบลงไป ลูกชิ้นลงไป ปลาหมึกกรอบลงไป น้ำจิ้มนะครับที่เสี่ยบุญถึงให้มานะครับ กินแบบบ้านๆของผมเนี่ย ฝาโยนทิ้ง
Oh no!
โอ้โห แล้วเราก็เอาไว้จิ้ม โอ้โห คุ้มแสนคุ้มนะครับร้านนี้นะ ขอย้ำนะครับ189 บาทนะ โอ้โห น่ากินสุดๆ โอ้โห น่ากินสุดๆ อุ้ยน้ำนี่เสียดายนะ ทีหน่อย เทคนิค สุดๆเลย
Okay.
ปิดฝา โยนทิ้งไป
Oh no!
อ่ะ น้ำจิ้มผมนี่มีอยู่สองแบบนะอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วฮ้อน อันนี้เสี่ยบุญถึงไม่ได้แถมนะ ซื้อเอง นะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฝาบ้านหรืออะไรครับเนี่ย โอ้โหหมูหมูหมูไม่ใช่ฝาบ้าน ลูกชิ้นลงไปโอ้โหหมูหมูหมูไม่ใช่ฝาบ้าน ลูกชิ้นลงไป ต้มให้สุกๆก่อนผมอ่ะ ค่อยกิน
Okay.
โอ้โห มา เอาช้อนช้อนโอ้อยู่นี่
Oh no!
เดี๋ยวนะฮะ ชิมน้ำซุปก่อน น้ำซุปนี่เสียเขาก็ให้มานะ เป่าก่อนร้อน
Oh no!
โอ้โห น้ำซุปนี่เข้มข้นนะ กล้าพูดได้เลย ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะครับ ร้านบุญถึงเนี่ย แม่เข้ามาดูนี่หน่อย ใกล้ๆ นี่ ดูผักดูอะไรนี่189นะเนี่ย มา จะกินแล้ว ซัดลูกชิ้นก่อนเลย ลูกชิ้นดี ดูดิท่านผู้ชม หมูชิ้นเป้งๆแหละ เทคนิคการกินของผมนะครับ ตักมาใส่นี่แล้วก็ หยอดน้ำจิ้ม นะฮะน้ำซุป ว้า แต่มันร้อนนะ เป่ากัน โอ้โห หมูในชิ้นใหญ่ หอมนะครับน้ำจิ้มก็หอมนะครับ หมูนี่สดใหม่นะ เนี่ยกินให้ดูเลยเต็มปากเต็มคำเลยเป่ากันร้อน หมูเนี่ยนุ่มนะ เข้ากันกับน้ำจิ้มได้ดีนะฮะ โหระพานะฮะ อ้าว การกินหมูกระทะที่ได้อรรถรสนะครับ ไม่ต้องใช้มีดนะ เด็ดเลยลงไปเลย พอเอาโหระพาลงไปนะครับ กลิ่นหอมนี่มาเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะหรือแจ่วฮ้อนนะครับ โหระพานี่ขาดไม่ได้เลยสำหรับผมนะ เดี๋ยวรอมันสุกก่อน อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะฮะ น้ำจิ้มแจ่วอีสานแจ่วฮ้อนอีสานเนี่ย
Okay.
อร่อย จะลองเส้นมั่งนะ เส้นแล้วก็หมู ชิ้นโตๆใช้น้ำจิ้ม แจ่วอีสาน ชิมดูก่อน ผู้ร้อนมากเลย <laughs> มีแมลงวันด้วยนะ ของแท้ต้องมีแมลงวันนะครับ อร่อย หมูนุ่มชิ้นโต น้ำจิ้ม ที่เสี่ยบุญถึงให้มาด้วยนะ วันนี้ผมจะพูดแบบไม่อวยเลยนะครับอร่อยก็คือบอกว่าอร่อยนะครับเชฟพลนะฮะ ไม่อร่อยก็บอกว่าไม่อร่อยเลยนะครับ
Okay.
แต่ที่ผมผ่านมานะที่ผมชิม ของแกดีจริงๆนะฮะ ราคาย่อมเยานะครับ189นะครับ โอ้โห กินทั้งครอบครัวนะ ตลาดเพชรอารีนะครับที่แกขายนะเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้ ที่คุยๆไปเพราะอะไรรู้ป่ะครับ เส้นนี้ร้อนอยู่ หอม ทั้งร้อนทั้งอร่อยนะฮะ หนวดปลาหมึก <laughs> น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่ว โอ้ย ราคาประหยัดด้วยนะครับ อร่อยผมกล้าการันตีได้เลยตอนนี้
Okay.
กินไปร้องไห้ไปนะฮะ เป่าวันร้อน ฮะ ฮะ โอ้โหปลานะ โอ้โหปลานะ ยังไงผมก็ฝากร้านหมูกระทะบุญถึงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ ด้านล่างนะครับ ผมกินแล้ววันนี้ อร่อย บุญถึงหมูกระทะนี่ของจริงนะครับ ราคาประหยัด หมู เนื้อปลาหมึกลูกชิ้นนะครับผักนี่สดทุกอย่างเลย ฝากร้านบุญถึงด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย ขอบคุณครับอิ่มแล้วนะครับบ๊ายบาย